วันนี้ณบริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้าง ตำบลทุ่งตำเสา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นายโชตินรินทร์เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นำข้าราชการ ทหารตำรวจ จิตอาสาพระราชทานและประชาชน ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุ เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระประถมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช 2568 โดยร่วมกันปลูกต้นไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม และทำฝายชะลอน้ำ โดยการใช้วัสดุธรรมชาติที่มีในพื้นที่ เช่นไม้ไผ่และหินในการสร้างฝาย เพื่อช่วยชะลอน้ำหลากในช่วงฤดูฝน และกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม และเสริมสร้างความยั่งยืนในพื้นที่ อันเป็นการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมุ่งหวังให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน